นอนบ่พอชั่วโมงคือกัน พากันนอนหน่อยค่ะ นอนน้อยแต่นอนนะ พอตุ่มก็ได้อยู่ดอกแค่2 ชั่วโมงมั้งเมื่อคืนน่ะ
ได้
สรุปคือตามที่เห็นลงใน TikTok กันแหละ ผู้ใดสิจ้าง ผู้ใดสิจ้างงานนั่นอิหยัง
ตลกก็บ่ขำลำก็บ่ม่วน
แต่พูดเนี่ยผู้คิดคอนเซปต์ค่ะเอาลงค่ะ
อันนี้ยังก็พี่เริ่มต้นมายังก็
เออ
ดนตรีน้องใหม่
เออสวัสดีพี่ต้น
ที่บ่มีผลงานการแสดงตลอดปี
เออต่อ
เมื่อปีมีอยู่3งาน
เออ
พอนักดนตรีบ่มีมาตรฐานขี้คร้านแกะเพลง
เออ
อันนี้ยังก็
อีหยังอีก
มายะตำเป็นผู้คุมหางเคียง สาวก็มีแต่สาวเฒ่าๆเต้าย่านๆ
แซงตัดหนา ตัดหนาอาจารย์ตั้มมันคุ้มมันพาคุณหนูเห็นไหม
สาวก็มีแต่สาวเฒ่าๆเต้าย่านๆขานเต้น
อืม
ที่แน่ๆอีแขวแหนงเนาะใหม่
นักร้องอีเขียวแนงน้ำมัน
นักร้อง ยังเสียงไหลก็
พ่อเฮ็ดหยัง จอดจนจีเบิ่งพ่อมึงจอดนิ่งจนหมู่เขาไป
เคียงเสียงก็คือขี่
จอด
มันอันตราย
เวทีก็โยก
อืม
ตลกก็บ่ขำลำก็บ่ม่วน
อืม อันที่
ปีหน้าฟ้าใหม่พี่น้องผู้ใดอยากจ้างให้คนซา
พี่น้องอันเว้าอยู่ทางหลังพูนบ่ทันนอนได้น่ะ เมื่อคืนนี้พวกเฮามาแล้วเขาอยู่ต่อ
ยังไม่มีใครนอนจ้าตอนนี้น่ะ
ไม่เกี่ยวว่าทั้งนั้น
ยุกีกับบ่ทันนอนค่ะนอนบ่หลับ
นอนบ่ได้
เด็กๆเคยทำงานกลางคืนแล้วมันต้องอาศัยนอนตอนกลางวัน
แม่นเนาะพี่คันเฮาระแวงว่าเฮาสิได้ตื่นเช้านี่มันนอนบ่ได้โดดตัว
สวัสดีพี่แอลค่ะ แล้วบัดนี้ก็เลยกลายเป็นจังซี่ล่ะบัดนี้มีงานละครตอนกลางวันบัดนะ
ก็เลยตาค้างกินกาแฟแม่ไปอีกค้างก็เก่าอีกบัดนี้
โอ้ถูกหวยไหมคะ503ใบโอ้ยินดีด้วยค่ะบ่ค่ะแม่บ่ถือ
ฮะอะไรนะ
แม่บ่ถือค่ะ
โอ้ เมีย
เมื่อวานนี่แวะซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่าเขาเจ้าข้างแผงเลข 66 ก็เลยเอาเลข 66มันออก 77 ค่ะ
มากอดเอาพี่กูแน่นะเว้ย หัวโปกอยู่ใส่ก็มากอดเอาแน่
อันใดคืออยากได้หัวโปกมากอดคือบอกว่าจังสั้นแม่แม่เบิ่งดูล่ะนั่นน่ะ เอาแม่แม่ได้หนีหลายได้นี่หัวจนเมียเข้าใจทำ
นอนไม่หลับไม่มีคนกอดมาซ่าน
ปัญหา ปัญหาเรียกเขาเจ้าให้จอจอ
ฮะ
เขาเจ้าให้จอจอมา
จุนจุนหรือ77
เขาเจ้าก็ให้จอจอมันก็ถือตัวแล้ว77มันก็ถือกันว่ากันซื้อ77
จอจอ
โอ้ยผมงอกกับว่ามีเวลาย่อม
เอามาแต่ใส่พอ
ฮะ
คุณว่านิ่งค่ะมามี
เอามาแต่ใส่จอจอ
หัวจนเมียแม่วัชรวดี
พระอยู่จังหวัดเดี๋ยวพวกนี้ได้ยินเขา
จอจอ
ให้จอจอสองตัวเลย
ถ้าเจอแล้วบอกว่าจุนจุนเด้อ
นั่นแล้ว
จุนจุน
ว่า
พี่
ต้องไปแปลซื้อไหม
พาบอกเลย
เออ
จุนจุน
แต่ว่า
จอจอไปแปลเลยจุน
แต่ว่าสำเนียงการเว้าคือเป็นทรงอันลิ้นรั่วๆว่ะ เฮ้ยเฟิร์ส
ยังแม่
คือเป็นลิ้นรั่วๆ
เมาบักจะฮีนี่แล้ว
คือสิกินคักทะน้อยกินเหล้ายี่ห้อยังว่าเมาคักแท้
โดนมอมแบบแม่
แม่
โดนกอกปากก็ว่าไปเถอะ
โดนมอมหน้าเวทีอะ
อ่า
พวกพี่เสือป่ะ
ว่ารู้ว่าไผเนี่ย
พี่ฟองม่วนฉ่ำค่ะตอน
พี่เสือนั่นล่ะ
สวัสดีแม่โพค่ะ
เราเมื่อได้ป่ะเราพี่เสือนั่นน่ะเราเมาคักแล้ว
พี่เสือตอนที่หนูขึ้นอยู่พี่เสือไม่ได้เมานะที่แม่ไปนั่งอยู่กับพี่เสือ
หาปะ
พี่เสือน่ะบ่เมาแต่พี่ตัวน่ะเมาตั้งแต่หนูขืนแล้ว
สร้างแต่งหน้า
พีเฟิร์สเล่าแบบ
อ่า
พี่ตัว พี่ฟองบ่เฮ็ดผมพี่ลำไยมาขึ้นแมันบ่
อืม
พี่ฟองก็เต้นอยู่กับพี่เสือบ่ได้ไปนำเตี่ย
บ่ได้ไปเฮ็ดตั้งมาให้กำลังใจซื่อนี่
เออมึกพี่ฟองนี่แหละเต้นฉ่ำอยู่แม่บ่เห็นพี่ตัวเมื่อคืนน่ะ แม่เห็นแต่พี่ฟองเต้น
เพื่อนนั่นช่วยพากันเบิ่งคอนเสิร์ตลูกสาวบ่เคยเบิ่งว่าซั่น
เออเต้นฉ่ำเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี สวัสดีแม่สุวรรณาค่ะ
ลูกสาวก็ฮ้องใส่ไมค์คักเมื่อคืน
ยังไงลูกสาว
สวัสดีแม่สมควรค่ะผู้ใดได้เบิ้งนะคะเมื่อคืน
ฮะ
ปอกุ้งเผาหลักสี่ เห็นหนุ่
ไปออกอีเวนต์ใส่มาจากเสียงแหบ
มเสื้อฟ้าอยู่นะคะสันแม่ป้อมว่าเฟิร์ด
นี่ก็แม่
เห็นหนุ่มเสื้อฟ้าอยู่นะคะว่าสัน
อุ๊ย
หนุ่มเสื้อฟ้า
เสื้อ
เฟิร์สใส่เสื้อสีดำแม่หนุ่มเสื้อฟ้ามาจากไหน
อุ๊ย หนุ่มเสื้อฟ้าที่ไปด้วยกันน่ะ
ว้าย
ฟ้าอ่อนน่ะ
ว้ายมีหนุ่มเสื้อฟ้าเหรอจ๊ะว้ายเป็นข่าวเลยค่ะเปิดตัวแล้วค่ะ
หน้าหล่อๆน่ะ
ไม่มีไม่มี
คือหล่อแต่ละเฟิร์ด
เขาแท็ก story กันใน IG อยู่
กี่ตลก
เขาเพิ่ม story หากันนะเขาเปิดตัวฉ่ำมาก
กี่ตลก
นี่เดี๋ยวนี้มันเปิดมันโลกมันกว้างแล้วล่ะ
ไม่ใช่เป็นหยังตอนแรกว่าโมโมเป็นหยังคือดมเหมือนครับแถว
เออเออเออนี่
ว่าเป็นอย่างแม่พร้อมเป็นเจ้าภาพแม่แม่ในนี้พร้อมเป็นเจ้าภาพ
คานุมีเดเอา
หลักฐานว่าอะไร
ไป
มีไหมโดนใส่เลย
ไป ไปเอียงหน้าใส่เขาน่ะแล้วเขาก็บอกว่าอย่ามาลวนลามพี่พี่เป็นหญิงแท้น่ะเขาบอกว่าอย่างนี้
โอ้ยกี่ตลก
บอกเฟิร์สหน่อยอย่ามาลวนลามพี่
กี่ตลก
พี่เป็นหญิงแท้เขาบอกว่าอย่างนี้
กี่โมแมนแล้ว
เออกูเมีย สิได้ลูกไพ่บ่เนี่ย
ดูไม่รู้
แม่แม่จะได้ลูกสะใภ้ค่ะ
ชื่อพี่อะไรนะ
กี่ตลก
ลูกสะใภ้พี่ป้อมคือว่าหนุ่มลูกสะใภ้เขาได้นั่นพี่ป้อม
ชื่อพี่อะไรนะเพื่อนเขาแท็กแล้วแซวกันอยู่
เสื้อสีฟ้าไปเห็นที่เสือว่า
โอ้ยอยู่นี่เฟิร์สเจียวเมียเตี๋ย
เออเสี่ยวเมีย
ในสตอรี่ไง
โอ้ ย
ผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ผู้หญิงคนนั้นเสื้อสีฟ้าแม่ป้อมเห็นอยู่
ผู้หญิงคนนะ
มีแต่ผู้หญิง
เขาตัดผมสั้นเฉยๆ ผู้หญิงสมัยนี้เขาตัดผมสั้นได้ทำไมเรา
บ่แม่นเฟิร์สกับ
เบิ่งอยู่จ้าเบิ่งไปเบิ่งมารับค่าโทรศัพท์เป็นว่าแม่สม <laughs> แซวลูกเล่นค่ะแซวลูกเล่นมันไม่จริงค่ะแม่แม่มันไม่จริง
เฟิร์สเจียวเมียไปไถหน้าซอยแม่
ว่ามีหน้า
พี่
เออผู้ใดเอาน้ำเฟิร์สสำบายเพราะว่า
ชื่ออะไรนะ
ซื้อ
ขานเฮ็ดหน้าเนาะเฟิร์สเนาะ
ชื่อ
จะเอาไปยากไปซ่าอย่าง
ชื่ออะไรนะรอตอรอตอ นะ
หล่ออยู่ได้เฟิร์ส
หล่อมาก
น้องยากีสวยมากเมื่อคืนขอบคุณนะคะ
รออย่างนั้นเขาบอกมาเยอะเลย
เออสวัสดีค่ะแม่คุณ
เขาไม่ชอบเขาจะมาหาหรือ
โอ้ยเขามาซื้อๆเขามา
เขาเห็นตลกเขาก็เลยมาเตี๋ยว
เขามาดูยูกิเฉยๆเขาเลยมา
เดี๋ยวเขาเห็นเป็นตลกเหรอคือจงพี่หยกว่าฮัลโหลยูกิ
ไม่เห็นที่เป็นตัว
เออเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขเขามีเสียงหัวเราะเขาเลยอยากอยู่กับเรา
น้อย สวัสดีค่ะ ยูกิสวัสดีแม่แม่กัน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่แม่หน่อยขอบคุณนะ
ดอก
ชื่ออะไรนะรอตอรอตอน่ะ
คะ เพิ่นค่าจะเซลอายเพิ่น ไก่เขามีแน่เขาใหญ่แล้ว
ลูกตาลูก
เล่นตึ้น
ลื่น
อุ้ยบ่ล่ะมาลืมตื่นยังไง
หล่อหล่อพ่อ
รอตอนนะ
หล่อเลยคนนี้น่ะ
หล่อเลยหุ่นดี
เซลมาก
ขาวตัวเล็กๆผสมกับเขาตีน้อย
มาสมกับเขาเลยนะ
คือว่าแท้เขากับลอยอยู่เขากับสมกับเขาอยู่
ไหน
มาสมกับเขาเลยล่ะ
พี่ว่าเขาเป็นอย่าง
เออ สวัสดีค่ะ
จะของคือหมาพุดเดิ้ลนี่
ว้า
พี่
ย
คือซิซุนี่
ออกตัวเลย ว่าเจะของคือหมาผู้เดินคือชิสูพนนะพี่น้อง
ว่ามา
เออกะเขากับมีดีในตัวเขาท่านเขาบ่มาเข้าดอก
เออก็ดีแล้วนะ
น้อยอะ
ใครอยู่บ่คือหมูแม่มันน่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่จินรัตน์
น้อย ถ้าว่ามีอุ่มรักเดี๋ยวมันตายปะ
อ่า
จอยตัวพี่เสือว่าเอาเขาคือจอยเทสูผู้จัดการยุกีน่ะทั้งเวทีเขาคือจอยแท้ว่าสันพี่เสือ
ถ้าว่ามีอุ่มรักนี่คือตาย
ไปรายการค่ะไปถ่ายละครค่ะ น้องยูสวยมากเจอมาเมื่อคืน
ถูก
ก็เลยบอกพี่เสืออุ้มแล้วแม่ก็ผอมลงแม่พุงแม่หายหมดเลยว่าสัน
แม่อุ้มผอมมากตัวจริง
ฮะ
แม่อุ้มผอมมากตัวจริง
แม่ก็ไม่มากหรอกแม่ก็แบบดูดีขึ้นอ่ะเนาะเอา
เสียงเป็นอย่าง
ถ้านี่ไม่รู้จักนี่จำไม่ได้เลย
โอ้อะไรไม่รู้จักผลเสือเฟิร์สก็หล่อนะสันพี่แต่งไทยมาสวัสดีพี่เล็กค่ะสวัสดีนะคะ มือไประยองกับพี่เล็กก็ไปหาลูกสาวแต่ไม่ได้ไปเช็คเศร้าน้ำเขา มันถ่ายอยู่รีสอร์ทเมื่อนั้น เขาไปเช็คเศร้า แม่ พี่เล็กเล่าเขากะบ่เขากะเด็กเราก็เลยบ่ได้ไปม่วนจอยนาฮันไว้โอกาสหน้านะคะช่วงนี้ very hot ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยุกิไหทองคำแฟนคลับ
แม่เอาดอกไม้ให้กับเงินกับ
แมน
แซลมอน
ของฝากหลายอย่างแม่แม่ไปกับอุ่นหนาฝาข้างกันบ่ว่าอยู่ใสเมื่อคืนกับมวนกับจวดกับหยังค่ะขั้นยุกิแบนได้ไปโล่งใสหมองหันคือยายพากันนั่งโต๊ะค่ะ ต่อไปนี้สคริปต์จะไม่ได้นั่งโต๊ะค่ะแม่แม่ต้องเตรียมตัวดีๆใส่รองเท้าผ้าใบเช็คสภาพร่างกายปอดเปิดหรือว่าอีหยังต้องออกกำลังกายไปขั้นที่ไปคอนเสิร์ตนะคะ
เออพ่อ
จ้า
มืออยูไซก็คือเพียนที่เป็นวัดน่ะแม่
นนทบุรี
นนทบุรี
เออ แม่แม่นซุ้มก็เจ้าอยู่ข้างหลังแกงเสือฟ้าแล้วได้ดมยาดมแม่แล้วเต้นหลาย
ฉะนั้นขั้นมีปัญหาทั้งทางเดินหายใจหรือว่า
แกงเสือฟ้าแม่ที่หนูบอกใส่ไม้นะว่าอุ้ยแม่นเอายาดมให้กันดมในเด้อยืนอยู่สามคน
มีอาการหอบต้องเตรียมยาดม เพราะว่าถึงขั้นจะต้องแบบขาลอยกันทีเดียวต้องซ้อมออกกำลังกายขาแข้งไปดี
แสดงว่าต้องเฮ็ดไอ้
ๆแม่ปองถึงขั้นเสียงหายค่ะเมื่อคืน แม่ปองไปดีๆอ่ะ บัดสิกลับบ้านแม่ปองป่วย
พูดสิว่า
ได้ก็ได้ความรู้สึก
คันร่างกายบ่แข็งแรงถือว่าป่วยกับบ้านนั่นล่ะ
หลังตั้ง 6 โมงเลย เอาที่
แม่ปองเสียงหาย เตรียมเสียงไปพร้อมเพื่อจะฮ้องเพื่อจะโฮ เด้อแม่แม่
เพราะว่า10 วินาทียุกิก็จะบอกว่าขอเสียงหน่อย
เออ
10 วินาทีขอเสียงหน่อย
แมน
มันก็ได้ห้อง
แมนเขาบอกดูว่าขอเสียงแม่แม่หน่อยแล้วขอเสียงหน่อยค่ะ
ขั้นไปงานวัดก็ขอเสียงเจ้าอาวาสหน่อยเนี่ย
โอ้ยบาป
เว้ย
รอบต่อไป
ไม่บาปร่วมค่ะไม่บาปร่วม
ต่อไปต้องบอกทั้งสั้นแล้ว
ขอเสียงหลวงพ่อหน่อย
อ่า
ขอเสียงร้องพ่อหน่อย
เออ
แม่แม่ก็ได้หัวแต่เสากันบ้าง แม่ปองแพ้แอลค่ะอ๋อ อีแม่ต้องพร้อมจวดไปกับลูกสาวแมนค่ะน้องมีงานน้องถ่ายละครค่ะวันนี้แม่เพ็ญพร
พลัง
ถ่ายละครทั้งวันเลยวันนี้พรุ่งนี้มีงานที่เซ็นทรัลขอนแก่น
ถูก อุ๊ย คันเป็นยังซี่นี่
เสร็จแล้วถ้าเป็นราคาอายุมันน่าจะทำละ
คันเป็นยังซี่นี่ เฮาสิเดลงล่างสุดก็ขึ้นเทิงสุดดีว่า
ฮ่าฮ่าพ่อตุ้ม
ล่างสุดละค่ะ
นี่อีหนูหนูเธอจะไปยืนยัดอยู่แบบไหนเธอไม่ได้รับไม่ได้นอนแถมเธอมันมีแอลกอฮอล์ในตัวน่ะ
พวกนี้เฟิร์นกับพี่แอลกอฮอล์ยังก่อน
ฮะ อาบน้ำไปยังน่ะอาบน้ำยัง
แม่เฟิร์นอาบแล้ว
ที่เขามาส่งฮอดใส
ใครมาส่ง
หรือเขามาอยู่นั่น
ไม่ม
สิมาเขาอีหยังบ่อนอยู่นานคักๆนี่แหล้ว
ี
เอาบอลอยู่นั่นเอาสรุปเป็นกันกับบอลอยู่นั่นเตี่ย
เอา
คนคนนั้นแค่แผนล่วงคือ
เป็น คนนั้นแค่ลวงหลอกลวง
เออหลอกลวง
สรุปตัวจริงคือบอลอยู่นั่นบ่
เอาสรุปผู้จัดการก็เป็นศิลปินติเนี่ย
บอแมนบอแมนบอแมน
เอา แม่มีข่าวก็สิบผู้จัดการอยู่กี่กับศิลปิน
นี่บอล
เสียงแตกแซ่ๆอยู่ห้อง
เดี๋ยว บอลอยู่นั่นนี่มานอนห้องเฟือดดูมากมันเกิดอะไรขึ้น
พี่โทรไปไหมพ่อ6 โมงไหม
อ่า
บอลกับแม่
พี่ พี่หนูนอนบ่หลับเพิ่นเนี่ยเสียงค่อยๆดอกเป็นหยังคือนอนบ่หลับละหันบัดนี้เสียงในสายอ้าว
ชุดสวยมากเมื่อคืน มาแต่ใส่ละน่ะอยู่นั่นน่ะเมาแต่เมื่อคืนเป็นห่วงมากมาถึงกรุงเทพ
เมาอยู่นั่นน่ะเมา
กันบอแม่
กี่โมง ถึง ทุ่มหนึ่งค่ะก็อาบน้ำอาบทาแต่งหน้าออกไปงานเลยเมื่อคืนกลับมานอนก็ได้นอนหน่อยๆใต้เตียงดาราสันพี่แตงไทยว่า
บอกกุ้งเผาผัดข้าวผัดแซ่บค่ะ
ถูก
ผู้จัดการดาราค่ะพี่แตงไทยมันมี gossip นะเป็นเรื่อง gossip ได้นะข่าว gossip
เอาเสื้อสีฟ้าไปล่วง
ว้าย
คนเสื้อสีฟ้าคือตัวล่อใช่ไหมตัวจริงคือบอลยูนาน
ตัวล่วงตัวล่วงนะ
เสื้อสีฟ้าคือเพื่อน
อ่า
เธอติดใจรูปที่เขานั่งล้างจานใช่ไหมล่ะของยูนานน่ะ
แม่
เธอถึงเอาเข้ามาห้องด้วย แม่ก็ได้หัวยันบอลอยู่นั่นรูปกางเกงสมล่างจานนี่สิลงดูมากขนาดไปเฮ็ดผีเสื้อใส่ก็เอารูปนี่เลือกรูปเก่า เบิ่งแซวลูกแซวเต้าแม่ฟินแม่ม้วนม้วนนะเป็นไปทีมนี่เมื่อคืนพอรัดก็ให้ใส่เนาะเราไปขับรถอัน
แต่นี่ตูน
พอรัดเห็นผู้ใดก็ให้เบิดก็สิให้น้ำเล่าว่าเนี่ยเราขึ้นฮอดทีมนี้แล้วว่าแต่ว่าอยู่โน่นก็แบบไปงานทุกวันกับ แม่นอยู่พ่ออยู่หัน กะเคลื่อนมันบ่ได้เครียดหรอกมันนั่นได้แล่นตลอดเวลาอยู่นำบ่หนูขึ้นฮอดเจ้าว่าซ่านไปแม่ฮ่องสอนบ่ได้บ่มีผู้ร่วมชะตากรรม ไปไกลๆอู้ผมแม่งขึ้นฮอดหลายครับแต่ทั้งผมเบาทั้งหายน้ำตาย่อยเล่าลิตวน
แล้วครับพนัก
มันอยู่ด้วยกันมาไงคะเราขับรถแดนมาโดนเป็นปีแล้วพอละแต่ว่าอาจารย์ให้ย้ายตำแหน่งไปขับให้พี่ลำไย บัดนี้เราก็ไปงานน้ำพี่ลำไยตลอดก็เลยให้อีกพออีกคนหนึ่งมาขับให้แดน น้องๆแดนเซอร์เห็นเราก็ให้ใส่เราบัดนี้เราเห็นแม่อุ้มก็เราก็เห็นพ่อตุ้มเราก็ให้เอาอันนั้นมาให้อีหลามาขึ้นเนี่ยเอาอย่างว่ามายืนให้หลาน
เอาฮาร์ดบีท
อาฮัดบีดมามาให้ลูก
ไม่รู้ ลูกจากว่าจะไทย
คือเราเป็นคนแบบ ดูแลเด็กน้อยดีเห็นไหมไปเนี่ยเด็กน้อยก็ฮักเล่าไปนั่นมันผูกพันกันมันไปด้วยกันจนผูกพันจังสิมา ขึ้นฮอดโอ้ยผมขึ้นฮอดหลายว่าซั่น ขึ้นฮอดแล้วคนอยู่น้ำกันคือไปงานน้ำกันร่วมทางกันตลอด เห็นเล่าก็ว้ายจะมาพาไห้เด้อตอนนั้นโอ้ยก็ไปเด็กน้อยพาข่อยไห้ สวัสดีค่ะ ชุดสวยมากน้องยูคือ ว่าเพื่อนว่าชุดอ่ะแม่ตัดมาให้หลายแล้วจะมีอีกคอลเลกชันจากร้านคุณพจน์ไม่รู้ว่าเดือนไหนแต่ว่าอลังการแน่นอนค่ะ ตัวนี้ก็อลังการ ไม่รู้ว่าเดือนไหนแต่ว่าเราจ่ายมัดจำไปแล้วเพิ่นแม่อุ้มถามนี่ประมาณว่าเดือนกุมภาพันธ์ปลายๆเดือนนี้เด้ว่าสิได้3ชุด แล้วของ เมื่อคืนไลฟ์จันประจักษ์ตัดดูไม่จบเสียดายตัดช่วงเพลง2เพลงสุดท้ายค่ะแม่อุ้มก็เลยไม่ได้ไล่ตัวเพราะแม่อุ้มไปถือของใส่เฟิร์สให้เฟิร์สเอาแม่เอาช่อดอกไม้ไปให้กันเลยได้ไปถือของยืนถือของถ่าเขาเพื่อแบบ เขาจะได้ดูแลน้อง แต่ละคนถ่ายรูปถ่ายอย่างสินะ ก็ขึ้นคนละชั่วโมงว่าพี่ลำไยมาต่อชั่วโมงครึ่ง ในห่างเท่ สวัสดีแม่บุญกองค่ะโอ้ยโตมามากกับขอบคุณนะแม่มาขึ้นแม่ขอบคุณนะคะแม่ ม่วนคักแต่ว่าถ้าใครมาดูคอนเสิร์ตลูกต่อไปนี้แม่จะต้องออกกำลังกายมาหนึ่งคือเตรียมตัวให้พร้อม รองเท้าจะมาใส่ส้นหยองนี้คือไม่ได้ถ้าใครเต้นบนเส้นส้นหยองได้คือโอเคถือว่าเยี่ยม แม่คือสคริปต์เขามีแต่แบบจะจวด จะมีชุดที่สั่งทำใหม่อ่ะเป็น feel แบบ มาใส่สคริปต์2เพื่อ ให้ดูเป็น rocker มากขึ้น ของเรามันจะ คือเราเล่นหลายแนวน้องยูเขาจะเล่น เพลงหลายแนว แต่เมื่อคืนนี้ก็คือ เราก็จะสคริปต์ให้มัน แตกต่างกันไปเพราะว่าศิลปินมันหลายคนสวัสดีพี่ศักดิ์ค่ะเมื่อนั้นบ่ได้พอกันเลยพี่ศักดิ์ อันรู้พ่อตุ้มว่าพี่ศักดิ์มาอยู่ทั้งหน้าแม่อุ้มกับบ่ยางสอดออกไปได้อุ้มกับถ่าอยู่ถ่าเขาอยู่รถอยู่ทั้งหลัง พ่อลูกมาขึ้นรถกับฟ้าวจวดเลยฟ้าวไปแม่ฮ่องสอน สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีนะคะ
แต่ป่านนั้นยังถึงทุ่มหนึ่งเนาะ
ฮอดแม่ฮ่องสอนทุ่มนึงก็ออกจากแม่ฮ่องสอนตี 1:30คือกันเมื่อวานก็มาฮอดกรุงเทพทุ่มนึงค่ะ คือ ก็บอกไปเลยคือเราออกตี 1:30เราจะถึงทุ่มหนึ่ง แดนเซอร์ออก6 โมงเช้าเพิ่งถึงเขาแต่งหน้าในรถกันมา
2 ทุ่ม
ถึง2 ทุ่ม3น้องยูร้องเพลงพี่แอนอรดีด้วยนะคะบังเอิญมาได้เพราะค่ะเพลงพี่แอนเพลงนี้ก็เพราะเป็นไวรัลใน TikTok กันเยอะ ยาหอมยาดมต้องพร้อมเพราะยูกิเขาจะ เล่นเพลงที่เขาแกะใหม่ๆมีแต่แบบ พร้อมแบบ พร้อมใส่หัวแบบ คือตายกันไปข้างหนึ่งเลยค่ะ อันนั้นแค่น้ำจิ้มนะสคริปต์ที่จัดมาใหม่น้ำจิ้มบางส่วนนั้นนะแม่บอกโหแค่น้ำจิ้มอีกแล้วแค่นี้ก็แบบเต้นเต้นจนขาจะ คือเต้นตั้งแต่เพลงแรกอะ
ถามว่าขาลอยเด้อเว้าไทยไปเรื่อยๆเต้นจนขาลอยเลย
อ๋อมันก็จะมีผลกันแล้วเนาะคอยกับ คืนนี้มีงานที่ไหนคะวันนี้ถ่ายละครทั้งวันเลยค่ะ